สายหมอกขาวปกคลุมทิวเขาเบื้องหน้า รถตู้โดยสารคันเก่ากำลังไต่ทางลาดชันอย่างเชื่องช้า ล้อบดผ่านก้อนกรวดและก็โคลนที่ชื้นแฉะ จากฝนที่ตกเมื่อคืน ดอกเหมยนั่งกอดเป้ไว้แน่น เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นไอหมอกเหลื่อมเงาไหลคลานบนพื้นป่า แน่ใจนะเมษา ว่าหมู่บ้านนี้นะมันมีอยู่จริง ดอกเหมยหันไปถามเพื่อนสนิทที่นั่งอยู่ข้างๆ เมษายิ้มขณะที่รูดซิปเสื้อกันลม มันมีชื่อขึ้นในกระทู้ของนักสำรวจคนหนึ่งนะเขาบอกว่าเจอบ้านโบราณกลางป่า ที่ไม่มีอยู่ในแผนที่ของทางการ แล้วก็มีพิกัดดาวเทียมแนบมาด้วยนะ แล้วทำไมไม่มีใครพูดถึงหมู่บ้านนี้อีกเลยล่ะ ดอกเหมยขมวดคิ้ว นั่นแหละ ยิ่งน่าสนใจไง เราเรียนมนุษยวิทยาไม่ใช่เหรอ ถ้าหมู่บ้านนี้ยังรักษาขนบธรรมเนียมเก่าๆอยู่ มันต้องมีอะไรให้ค้นหาเพียบแน่นอน เหมยถอนหายใจ ขณะที่รถตู้หยุดตรงกลางทางแยกเล็กๆ มีป้ายไม้ เก่าที่ผุๆ เขียนด้วยภาษาที่เธอไม่รู้จัก ถึงแล้วเหรอ เหมยมองออกไป เห็นเพียงเส้นทางเดินเท้าคนคดเคี้ยวขึ้นไปบนเขา คนขับรถชายวัยกลางคนพูดเสียงเรียบว่า ตรงนี้ต้องเดินขึ้นไปอีกนะคุณ ทางไม่มีรถวิ่ง มีแต่พวกชาวบ้านเท่านั้นแหละ ที่กล้าขึ้นไปข้างบนนั่นน่ะ ข้างบนนั้นมันมีอะไรเหรอคะ เมษาถามยิ้มยิ้ม คนขับรถนิ่งไปชั่วครู่ ก่อนที่จะตอบเบาๆ ก็แค่ชาวบ้านเงียบๆ พูดน้อย แต่เขาว่าไม่ชอบคนต่างถิ่นมากสักเท่าใดนัก เหมยกับเมษาเดินตามทางขึ้นเขาไป ซึ่งล้อมรอบด้วยไม้ใหญ่สูงทึบ เสียงนกป่าและแมลงซ่าอยู่รอบตัว อากาศเย็นจัดแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลากลางวัน ช่วงบ่ายพวกเธอก็ไปถึงหมู่บ้าน บ้านไม้ใต้สูงทรงไทยโบราณ ตั้งเรียงรายเงียบสนิทจนน่าขนลุก หญิงวัยกลางคนท่าทางใจดี เดินออกมาต้อนรับพวกเธอ สวัสดี ฉันชื่อออนจ้า เรียกครูออนก็ได้ พวกหนูมาทำวิจัยใช่ไหม ทั้งคู่พยักหน้า ก่อนที่จะถูกพาไปยังบ้านพักรับรองหลังเล็ก ที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน ใกล้กับแนวป่า ครูอ่อนวางกระเป๋าให้แล้วก็พูดเสียงเบาว่า คืนนี้พวกเธออย่าเปิดหน้าต่างหลังเที่ยงคืนนะ อย่าเปิดเด็ดขาด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม คำพูดนั้นทำให้เมษากับเหมย หันมามองหน้ากัน ก่อนที่บรรยากาศเย็นเยียบจากป่าหลังหมู่บ้าน จะโอบล้อมทั้งสองเอาไว้ เช้าวันใหม่ในหมู่บ้านบนเขา เริ่มต้นโดยแสงแดดอ่อนลอดผ่านหมอกหนาลงมา กลิ่นไม้เก่าแล้วก็ดินชื้น ยังตลบอบอวนอยู่ในอากาศ ดอกเหมยกับเมษาสะพายเป้ เดินสำรวจหมู่บ้านที่เงียบเกินไป บ้านทุกหลังเหมือนปิดประตูสนิท ไม่มีเสียงคน ไม่มีเสียงหมาหรือว่าเสียงไก่ มีเพียงเสียงลมพัดเบาๆจากแนวป่าเท่านั้น ทำไมเงามันเป็นอย่างนี้ล่ะ เหมยพึมพำขึ้น เมษายกกล้องขึ้นถ่ายภาพบ้านเรือนไม้ บางทีเขาอาจจะไม่ชินกับคนแปลกหน้าก็ได้ อย่างพวกเราก็เพิ่งมาวันแรกไง พวกเธอเดินไปถึงลานกว้างกลางศาลาไม้เก่า พบกับปู่จันทร์ ชายชราร่างผอม ผิวกร้านแดด นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ ดวงตาขาวขุ่นเหลือบมองพวกเธอ แต่ไม่พูดอะไรเลยแม้แต่น้อย ขออนุญาตสอบถามเรื่องประวัติหมู่บ้านนะคะคุณปู่ เมษาพยายามเปิดบทสนทนา แต่ว่าปู่จันกลับเอียงหน้า แล้วก็ลุกเดินหนีเข้าไปในป่าช้าๆ บรรยากาศแม่งไม่ต้อนรับเลยหมิวกระซิบ ตอนเย็นทั้งคู่กลับมาที่บ้านพักของครูอ่อน ขณะกำลังจัดข้าวของในห้องด้านหลัง เหมยก็เจอลิ้นชักเก่าที่ติดกุญแจ ครูอ่อนสังเกตเห็นแล้วก็พูดเสียงเรียบขึ้นว่า อ๋อ มันเป็นของนักวิจัยคนก่อนนะ เขามาเมื่อ10 ปีก่อน แล้วก็หายไปเลย ไม่มีใครเจอเขาอีก เมษาหันขวับทันที เขาหายไปในหมู่บ้านนี้เหรอคะ ครูอ่อนนิ่ง ก่อนที่จะหยิบกุญแจให้ ถ้าเธออยากรู้ก็ลองอ่านดูเอาเองก็แล้วกัน ในลิ้นชักมีสมุดปกแข็งสีดำ หนา และเต็มไปด้วยลายมือจดบันทึก พวกเธอเปิดอ่านด้วยความตกใจ ในบันทึกนั้นเขียนไว้ว่า 20 มกราคม 2558 วันนี้ผมมาถึงหมู่บ้านนี้ หลังเดินทางจากป่าเกือบ6 ชั่วโมง หมู่บ้านดูเงียบ แต่ก็มีอะไรบางอย่าง ที่ผมยังจับไม่ได้ 25 มกราคม 2558 ผมเริ่มฝันแปลกๆ ฝันเห็นเงาคนเดินอยู่รอบบ้านตอนดึกๆ แต่พอลืมตาขึ้นก็ไม่มีใคร 28 มกราค 2558 ผมแอบเดินตามชาวบ้านไปในตอนกลางคืน พวกเขาเข้าไปในป่าถือคบไฟ และพึมพำบางอย่าง เหมือนสวดมนต์ แต่ไม่ใช่ภาษาใดๆที่ผมเคยรู้จัก 30 มกราคม 2558 พวกเขาไม่ใช่คน พวกเขารู้ว่าผมแอบดู คืนนี้ผมต้องลองออกไปอีกครั้ง ถ้าผมหายไป แสดงว่าทุกอย่างที่ผมเขียนไว้นี้ เป็นความจริง ข้อความสุดท้ายคือลายมือสั้นๆ เขียนไว้ด้วยปากกาสีแดงว่า จงอย่า มองตาพวกมัน เหมยขนลุกขณะอ่านจบ เธอมองหน้าเมษาซึ่งยังจ้องหน้ากระดาษแน่นิ่ง คืนนั้น ขณะที่นั่งจิบกาแฟอยู่ตรงระเบียง ทั้งสองคนก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ เดินอยู่รอบบ้าน แม้จะไม่มีใครปรากฏให้เห็นเลย และในเงาไม้ไกลๆ เหมยมั่นใจว่า เธอเห็นใครบางคนยืนอยู่หลังต้นไม้ เวลาประมาณ 23:41 น.เสียงจักจั่นเงียบไปแล้วตั้งแต่4 ทุ่ม เหลือเพียงเสียงลมอ่อนๆที่หวีดหวิว ลอดผ่านไม้กระดานบ้านพักเก่าๆหลังนั้น เมษานั่งเปิดสมุดบันทึกเล่มเดิม พลางกระจดโน้ตลงในสมุดของเธอเอง ส่วนดอกเหมยนั่งพิงผนัง ถือกล้องในมือเอาไว้แน่น แกยังอยากจะอ่านอยู่หรือเมษา เราเห็นชัดๆว่ามีคนยืนอยู่หลังต้นไม้ในตอนเย็นนั่นน่ะ เมษาเงยหน้าขึ้น แล้วตอนนี้เขาก็หายไปแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันอาจจะเป็นชาวบ้านก็ได้นะเธอ แต่ทำไมเขาไม่พูดกับเราเลยตั้งแต่เมื่อวาน แล้วข้อความในสมุดนั่นล่ะ จงอย่ามองตาพวกมัน มันหมายความว่ายังไง ก่อนที่เมษาจะได้ตอบ เสียงกึกกึกกึก ก็ดังมาจากฝาไม้ด้านหลังบ้าน เหมยเบิกตากว้าง เธอจับมือเมษาไว้แน่น เฮ้ย เสียงอะไรนะ เหมยกระซิบขึ้น เสียงนั้นเงียบไปครู่นึง แล้วก็กลับมาดังอีกครั้ง คราวนี้เหมือนฝีเท้าเดินวนรอบบ้าน พวกเธอหันไปมองหน้าต่างหลังบ้าน ที่ครูอ่อนกำชับว่า ห้ามเปิดหลังเที่ยงคืนเด็ดขาด เวลาประมาณเที่ยงคืน3 นาที เสียงฝีเท้าหายไป เหมยค่อยๆผ่อนลมหายใจออกมา แต่ทันใดนั้น กลิ่นบางอย่างก็ลอยเข้ามาในห้อง มันเป็นกลิ่นหอมเย็นแบบดอกไม้ป่า ที่ไม่เคยได้กลิ่นมาก่อน กินอะไรนะ เหมยเอ่ยถามขึ้น เมษาเดินไปใกล้หน้าต่าง สูดดมเบาๆ แล้วเหมือนกับถูกดึงดูดให้เอื้อมมือไปปลดกลอนหน้าต่างโดยไม่รู้ตัว เมษา หยุดเดี๋ยวนี้ เหมยพุ่งตัวเข้าไปดึงเพื่อนออกทันที เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้แรงขึ้น รัวขึ้น เหมยยกกล้องขึ้นกดถ่ายภาพแบบอัตโนมัติใส่เงานอกหน้าต่าง โดยไม่ทันดู แล้วจู่ๆทุกอย่างก็เงียบ รุ่งเช้า เมษาตื่นขึ้นมาด้วยความเวียนหัวเล็กน้อย เหมือนกับฝันร้ายบางอย่างที่เธอจำไม่ได้ ดอกเหมยนั่งอยู่ข้างระเบียง เปิดภาพที่กล้องถ่ายเมื่อคืน เฮ้ย เมษา แกมาดูนี่ เหมยพูดเสียงเบา บนหน้าจอนั้น มีภาพที่พร่ามัวของเงาคนรูปร่างผอมสูง ยืนอยู่ข้างหน้าต่าง แต่ทว่าที่ใบหน้า ไม่มีตา ไม่มีจมูก มีเพียงผิวหน้าราบเรียบและก็ซีดเหมือนผ้าขาวบาง ตึงอยู่กับหัวกะโหลก เราต้องไปจากที่นี่แล้วนะเมษา นี่คงไม่ใช่หมู่บ้านธรรมดาแล้ว แต่เมษายังเงียบ ดวงตาเธอมีแววว่างเปล่า ราวกับบางสิ่งบางอย่างได้แทรกซึมเข้ามาในความคิด ของเธอในยามค่ำคืนนั้นแล้ว เช้าวันที่3ในหมู่บ้าน บรรยากาศก็ยังคงอึมครึม แม้ว่าจะมีแสงแดด แต่ท้องฟ้ากลับมืดมัวราวกับเมฆหมอกไม่มีวันจางหายไป ดอกเหมยพยายามโน้มน้าวให้เมษาเก็บข้าวของกลับ แต่เมษากลับนิ่งเฉยกว่าปกติ พูดน้อยลง และบางครั้งก็จ้องไปยังป่าเขาด้วยสายตาที่เหม่อลอย เราจะอยู่กันอีกนานแค่ไหนนี่ เหมยเอ่ยถามขึ้น ขณะเดินไปตลาดเล็กๆของหมู่บ้าน จนกว่าเราจะเข้าใจ ว่าที่นี่คืออะไร เมษาพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉย ที่ตลาดนั้น ชาวบ้านก็ยังคงไม่ตอบคำถาม หรือว่าสบตาพวกเธอเลย บางคนถึงกับหบหน้าหนี เมื่อเห็นหน้าเมษาเดินเข้าใกล้ ขากลับ เหมยแวะคุยกับครูอ่อน เมื่อคืนมีเสียงแปลกๆรอบบ้านของเรา แล้วเราก็เห็นอะไรบางอย่าง ครูอ่อนถอนหายใจ ก่อนที่จะพูดเสียงแผ่วว่า อย่าเดินออกไปหลังบ้าน ในคืนเดือนแรม คนก่อนก็เคยฝ่าฝืน เขาไม่กลับมาอีกเลย เขาไปไหนเลยคะ เหมยเอ่ยถามขึ้น ครูอ่อนลังเล แต่สุดท้ายก็ยื่นแผนที่วาดด้วยมือให้ บนกระดาษ มีจุดหนึ่งที่วงไว้สีแดง อยู่ลึกเข้าไปในป่า ลานพิธี ถ้าเธออยากรู้มากกว่านี้ ลองไปดูด้วยตาเธอเองก็แล้วกัน บ่ายวันนั้นเมษากับเหมย ออกเดินตามทางในแผนที่ ใช้เวลาเกือบ2 ชั่วโมง ผ่านลำธารแล้วก็ไผ่รก จนมาถึงบริเวณที่มีต้นไม้ดูแปลกตา ใบไม้เป็นสีเขียวเข้มเกือบจะดำ พื้นดินแฉะคล้ายกับโคลนทั้งที่ฝนไม่ได้ตก และที่นั่น ลานกว้างกลางป่า ที่ปูด้วยหินขัด เรียบ เหมือนมีคนจัดไว้ รูปวงกลมตรงกลาง มีสัญลักษณ์ประหลาด ถูกขีดเขียนด้วยถ่าน และเศษผ้าแดงขาดลุ่งลิ่ง วางอยู่รอบขอบวง นี่มันคงเป็นลานประกอบพิธีกรรมอะไรบางอย่าง เมษาพูดขึ้นขณะยืนอยู่ในวงกลมนั้น ทันใดนั้นเอง ลมแรงก็พัดขึ้นโดยไม่มีสาเหตุ เศษใบไม้หมุนวนอย่างบ้าคลั่ง เสียงแว่วแปลกประหลาดดังขึ้นเหมือนกับเสียงกระซิบจากหลายทิศทาง ตื่น มันกำลังจะตื่น เมษาชะงักไปชั่วขณะ ราวกับโดนบางสิ่งชักนำให้ก้าวเข้าไปยังใจกลางของวงพิธี แต่เหมยคว้ามือของเธอไว้ทัน เราต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้นะเมษา ค่ำวันนั้น พวกเขากลับมาถึงบ้าน เมษานั่งนิ่งอยู่บนเตียง ไม่พูดอะไรเลย เหมยเปิดโน้ตบุ๊กเพื่อจดบันทึกทุกอย่าง แต่เมื่อเปิดดูภาพถ่ายจากกล้องที่ถ่ายไว้ที่ลานพิธี ปรากฏว่าภาพทั้งหมดพร่ามัว มีเงาดำสูงใหญ่อยู่ตรงกลางวงกลม เหมือนยืนอยู่ที่นั่นตลอดเวลา และตอนนั้นเอง เมษาก็หันมาช้าๆแล้วพูดเบาๆว่า เราเคยอยู่ที่นี่ และก็เราเคยไปที่นั่นมาก่อน ฉันจำได้แล้ว รุ่งเช้าของวันที่สี่ ดอกเหมยสะดุ้งตื่นจากฝันร้าย เสียงในฝันยังคงก้องอยู่ในหูของเธอ ความเงียบ คือคำเตือนสุดท้าย เธอหันไปมองเมษา พบว่าเตียงว่างเปล่า หน้าต่างเปิดออก ลมเย็นโชยเข้ามา เมษา หลังจากเดินทั่วหมู่บ้าน เธอก็พบเมษายืนอยู่กลางลานกว้าง ศาลากลางหมู่บ้าน สถานที่เก่าแก่ที่ชาวบ้านไม่เคยพูดถึงเลยตั้งแต่วันแรก ศาลาหลังนี้ถูกสร้างด้วยไม้แดงเก่าแก่ หญ้ารกขึ้นถึงบันได ชายคาแอ่นต่ำเหมือนจะถล่มเมื่อไรก็ได้ ดอกเหมยรีบเข้าไปหาเพื่อน เมษา แกมาทำอะไรที่นี่ เมษาหันมามองเธอด้วยสีหน้าเรียบนิ่ง แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบว่า ที่นี่ คือจุดเริ่มต้น และมันเป็นจุดจบของหลายชีวิต ก่อนที่เหมยจะถามอะไรเพิ่มเติม เมษาก็เดินเข้าไปในศาลา ดอกเหมยจึงรีบตามเข้าไปด้วย ภายในศาลานั้นมืดแล้วก็ฝุ่นจับหนาแน่น แต่เมษากลับเดินอย่างมั่นใจไปที่มุมหนึ่ง แล้วก็เคาะพื้น3 ครั้ง เสียงไม้กลวงดังขึ้น เธองัดไม้กระดานแผ่นหนึ่งออกมา เผยให้เห็นช่องลับที่มืดมิดอยู่ใต้พื้นนั้น เมษา เธอรู้ได้ยังไง เหมยเอ่ยถามขึ้น มันอยู่ในหัวของฉันมาตลอดเวลา ฉันแค่ลืมมันไปชั่วคราว พวกเธอสองคนค่อยๆไต่บันไดไม้เก่า ที่ทอดลงไปสู่ความมืดด้านล่าง เมื่อเท้าถึงพื้น เหมยถึงกับต้องตะลึง ตรงหน้าก็คือห้องใต้ดินขนาดเล็ก แต่ผนังทั้งสี่ด้านเต็มไปด้วยภาพวาดที่ประหลาด ภาพคนไม่มีใบหน้า ภาพสัญลักษณ์คล้ายกับวงกลมมีตาข้างเดียวอยู่ตรงกลาง และภาพพิธีกรรมกลางป่า กลางห้องนั้น มีแท่นศิลาเรียบ สูงเท่าหัวเข่า บนแท่นมีวัตถุบางอย่างถูกคลุมด้วยผ้าขาว เมษาค่อยๆเอื้อมมือไปเปิดผ้า เผยให้เห็น หน้ากากไม้หน้าคน หน้ากากที่มีรอยสลักคำโบราณ และตาทั้งสองข้าง ถูกคว้านจนกลวง ฉันจำได้แล้ว ฉันเคยใส่มันมาก่อน เมษาพูดกระซิบเบาๆ เธอค่อยๆยกหน้ากากขึ้นมาถือไว้ ทั้งที่เหมยร้องห้ามแล้วก็ตาม แต่เมษากลับยิ้มเบาๆ และพูดด้วยเสียงที่แปลกไปว่า พวกเขา เลือกฉันมาตั้งแต่สมัยยังเด็กๆ ฉันไม่เคยหนีจากที่นี่ได้เลย ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าหลายคู่เดินลงบันไดตามมา ชาวบ้าน10 กว่าคนในชุดดำ ยืนล้อมรอบห้องใต้ดิน ใบหน้าของทุกคนเรียบเฉย ไม่พูดไม่จาอะไร ครูอ่อนเดินนำหน้ามาด้วย และพูดว่า พิธีจะเริ่มคืนนี้ ทุกอย่างต้องกลับสู่ที่เดิม ดอกเหมยยืนอึ้ง หัวใจของเธอเต้นแรง คำถามมากมายแล่นเข้ามาในหัว เมษาเกี่ยวข้องอะไรกับหมู่บ้านนี้ ทำไมชาวบ้าน ถึงดูเหมือนเคยรู้จักกับเธอ แล้วพิธีกรรมที่ว่ามันคืออะไร เธอรู้เพียงอย่างเดียว คืนนี้ ต้องมีบางอย่างถูกปลุกขึ้นมาแน่ๆแต่ถ้าเธอไม่หยุดมัน บางทีเธออาจไม่ได้กลับลงจากเขาแห่งนี้อีกเลย ค่ำคืนของคืนวันที่4พระจันทร์มืดมิดไร้แสงดาว หมู่บ้านถูกปกคลุมไปด้วยความเงียบสงัดจนผิดธรรมชาติ ขณะดอกเหมยนั่งกอดเข่าอยู่ในห้องพัก ครูอ่อนก็มาหาเธออีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพื่อเตือน แต่เพื่อเชิญ ถึงเวลาแล้ว เธอควรไปอยู่กับเมษา ก่อนที่เธอจะลืมว่าเคยเป็นใคร เหมยเดินตามครูอ่อนไปอย่างไม่เต็มใจ จนมาถึงทางเดินเล็กๆหลังศาลา ทางเดียวกับที่เคยนำไปสู่ลานพิธีกลางป่า แต่ทว่าครั้งนี้ ทุกก้าวที่เดินเหมือนกับถูกพัดพาไปโดยแรงบางอย่าง เงาไม้เคลื่อนไหวผิดธรรมชาติ เสียงกระซิบในลมหวนกลับมาอีกครั้ง เลือดของเธอ คือคำสัญญา ที่บริเวณกลางลานพิธี ไฟคบเพลิงล้อมวงร่างของเมษาในชุดครีมสีแดง กำลังยืนอยู่ท่ามกลางวงกลม หน้ากากไม้โบราณสวมอยู่บนใบหน้าของเธอ ดวงตากลวงสีดำมืด เธอเหมือนไม่ใช่คนเดิมที่ดอกเหมยรู้จักอีกต่อไป ชายชราผู้หนึ่งซึ่งน่าจะเป็นผู้นำพิธี กล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงต่ำว่า ดวงวิญญาณผู้ถูกเลือก กลับมาแล้ว คืนนี้ ผู้เฝ้าประตูจะตื่น เมื่อเขาพูดจบ เสียงสั่นสะท้านก็ไหลมาจากใต้ดิน วงกลมกลางลานสว่างวาบด้วยแสงสีแดงเรืองๆ แผ่นดินเริ่มแยกออก เผยให้เห็นโพรงลึกที่เปล่งพลังมืดมนออกมา ดอกเหมยถลาเข้าไปหาเมษา หยุดเถอะ แกไม่ต้องทำตามมัน กลับไปกับเราเถอะเมษา เมษาหันมาช้าๆ แล้วถอดหน้ากากออก น้ำตาของเธอไหลออกมาจากดวงตาที่แดงเลือ เราจำได้หมดแล้วเหมย เราเกิดที่นี่ เราเคยเป็นผู้ถูกเลือก แต่ว่าเราหนีไป ตอนเด็ก เราเคยหนีออกจากหมู่บ้านแห่งนี้ พวกมันตามไม่ทัน เราถึงมีชีวิตใหม่ไง แต่เหมือนว่าหมู่บ้านนี้มันไม่เคยลืมเราเลย ไม่เคยให้อภัยเรา เมษาหยิบมีดพิธีกรรมขึ้นจากแท่นหินกลางลาน ยื่นส่งให้เหมย แต่แกยังมีทางเลือกนะเหมย ทางเดียวที่จะปิดประตูนั่น คือผู้ที่ถูกเลือกรอบใหม่ต้องยอมสละ ดอกเหมยยืนนิ่ง เสียงรอบข้างหายไป เหลือเพียงเสียงลมหายใจและก็หัวใจของเธอที่เต้นแรง เธอไม่รู้ว่าคำพูดของเมษา มันจริงแค่ไหน แต่สิ่งที่เธอรู้ก็คือ เธอจะไม่ยอมปล่อยให้เพื่อนต้องตายแทนสิ่งที่เธอไม่เข้าใจ เธอกระชากมีดจากมือของเมษา แล้วก็ฟันลงบนสัญลักษณ์กลางวงอย่างแรง เสียงร้องแหลมสูงแผดดังออกมาจากใต้ดิน พลังสีดำไหลย้อนกลับสู่โพรงดิน ก่อนที่จะปิดสนิทอีกครั้ง ทันใดนั้น ร่างของเมษาก็ทรุดลง เธอหมดสติไปในอ้อมแขนของเหมย ไฟรอบลานดับลงในพริบตา ทิ้งไว้เพียงเงาเงียบและก็ความเย็นเยือก รุ่งเช้า ดอกเหมยสะดุ้งตื่นในบ้านหลังเดิม ไม่มีใครอยู่รอบตัวแล้ว ไม่มีร่องรอยของพิธีกรรม ไม่มีแม้แต่เมษา เมื่อเธอเดินออกมาจากบ้าน เธอกลับพบเพียงหมอกหนาทึบ และหมู่บ้านที่ดูเหมือนไม่เคยมีอยู่จริง ทางลงเขาปรากฏขึ้นข้างหน้าของเธอ และเสียงกระซิบสุดท้ายดังแผ่วผ่านลมมาว่า ขอบคุณ ที่เธอเลือกความกล้า แทนที่จะลืม1 ปีต่อมา พ.ศ. 2569 ดอกเหมยนั่งอยู่ในห้องสมุดในกรุงเทพ เปิดหนังสือเล่มเก่าเล่มหนึ่ง ที่เธอไปเจอโดยบังเอิญในร้านขายของเก่า หน้าสุดท้ายของหนังสือ เขียนไว้ด้วยลายมือที่เก่าแก่ว่า หมู่บ้านนั้นไม่มีอยู่ในแผนที่ ไม่มีในบันทึก ไม่มีในปากของใคร มีเพียงผู้รอดชีวิตที่จะจำมันได้ แต่ความทรงจำก็มักจะถูกเลือนหายไป เมื่อถึงเวลาของมัน